เป็นปลาครับ <coughs> กับ ไม้สองหรือไม้แรกจำไม่ได้ นี่ครับปลาช่อนนะครับ กบยางแก้คันนะครับสีเหลืองครับ เต็มปากครับ โอเคครับ ตัวนี้ ไม่ได้ใส่ขานะครับ เป็นใบปริ้นแทนนะครับ โอเคครับหมายแหนลองดูนะครับลากช้าๆครับ โอเคครับสุดยอดครับผม ยอดมาก